สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับร้านตังค์ตังค์โกศลนะครับพี่วันนี้นะครับก็มีโกศลไซส์กระถางแปดนิ้วนะครับมานำเสนอให้ในราคาพิเศษนะครับและจัดโปรโมชั่นไปในตัวนะครับวันนี้ก็ มีโปรโมชั่น ซื้อครบหนึ่งคู่นะครับลดราคาให้เลยนะครับสี่สิบบาทนะครับพี่หนึ่งคู่ลดทันทีสี่สิบบาทนะครับแล้วก็เป็นราคารวมส่งทุกกระถางนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับนะแล้วก็สำหรับพี่ท่านใดที่ สนใจนะครับอยากมารับที่สวนครับก็มารับได้เลยนะครับจะเป็นราคาหน้าสวนนะครับเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับนะวันนี้ก็มาเริ่มต้นที่ต้นแรกกันก่อนเลยนะครับ ไซส์แปดนิ้วนะครับนี่นะวันนี้มีไซส์แปดนิ้วมานำเสนอนะอ่ะต้นแรกครับไม้เก่านะครับจันทโคลบนะครับสองร้อยบาทนะครับต้นนี้มีสองกิ่งนะ จันทโคลบนะครับสองร้อยบาทเท่านั้นจ้ะ ขายหนีน้ำนะ น้ำท่วมนะครับที่สวน ตอนนี้กำลังไล่เอาไม้ที่อยู่ร้านข้างล่างนะครับที่ลูกค้าเดินไม่ได้ขึ้นมาไว้ข้างบนนะครับเผื่อลูกค้าจะได้ซื้อได้นะเลือกซื้อข้างบนได้นะนะอ่ะนี่นะครับต้นนี้นะครับเป็น มัชวานนะครับ สองกิ่งนะครับต้นนี้สองร้อยห้าสิบครับมัชวาน สองร้อยห้าสิบบาทเป็นไม้ใบใหญ่มากนะครับใบใหญ่มากๆลายสวยด้วยนะครับ อ่ะแล้วก็มานี่เลยแมวเสือไฟนะครับ ต้นที่หนึ่งนะครับสองร้อยยี่สิบบาทต้นใหญ่นะนี่ดูศอก แมวเสือไฟนะครับ สองร้อยบาทนะครับสองเอ้ยสองร้อยยี่สิบบาทใช่ป่ะ สองร้อยยี่สิบบาท ต้นที่หนึ่ง อ่ะแล้วก็ต้นที่สองนะครับ นี่ต้นที่สองครับสองร้อยยี่สิบบาทเท่ากันครับ ต้นที่สองนะครับแมวเสือไฟนะครับเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะครับ เลี้ยงง่ายโตไวนะครับ อ่ะต่อมาครับคลองลัดโพนะครับไม้ใบยาวนะครับคลองลัดโพสองร้อยยี่สิบบาทครับต้นใหญ่นะสามารถนำไปเปลี่ยนใส่กระถางสิบเอ็ดนิ้วได้เลยนะ รากเดินดีแน่นอนครับไม่ต้องห่วงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอวันนี้อัดคลิปเสร็จนะครับก็จะมาฉีดยาให้รอบนึงก่อนนะครับก่อนส่งให้ลูกค้านะอ่ะต่อมาครับอัญมณีนะครับสองร้อยยี่สิบบาทครับ อัญมณีสองร้อยยี่สิบบาทครับ นี่นะ ซื้อหนึ่งคู่ลดไปเลยสี่สิบบาทนะครับ ต่อมาครับเสนานะครับสองร้อยบาทเสนา เสนานะครับสองร้อยบาท ต่อมาครับ หลวงสรศักดิ์นะครับสองร้อยยี่สิบบาทครับหลวงสรศักดิ์ ต้นใหญ่สีสวยมากนะครับ หลวงสรศักดิ์ สองร้อยยี่สิบบาทนะครับ ปลายชมพู หนึ่งร้อยแปดสิบบาท ปลายชมพูนะครับ ไซส์นี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทพอ ครับแล้วก็ต่อมาครับบินหลาครับบินหลาบินหลาเอาไป สองร้อยบาทเท่านั้นครับวันนี้จัดราคาให้ใหม่เลยนะนะครับ ต้นใหญ่ๆเลย สองร้อยบาทเท่านั้นนะครับบินหลานะครับแล้วก็ต่อมานะครับเป็นปลาเงินนะครับโอ้โหวันนี้ต้นใหญ่มาก สูงใหญ่มากนะครับต้นนี้ดูความสูงนะต้นนี้ขอสองร้อยยี่สิบครับ ขายไม้ตามไซส์นะครับ
ยกไป
อ่ะ
สะอาดยกไป
ยัง ต่อมาครับต้นนี้มหาเทพนะครับมหาเทพขอสองร้อยบาทจ้ะ ซื้อไปคุ้มนะครับมีหลายกิ่งกำลังแตกแขนงขึ้นมาเลยนะนะครับนี่นะ หลายกิ่งนะครับตรงลำต้นนะครับมีกิ่งแตกออกมานะครับซื้อไปคุ้มแน่นอนได้ไม้พุ่มเลยนะ นะครับมหาเทพนะครับสองร้อยบาท ต่อมาครับ สหัสเดชะนะครับสองร้อยยี่สิบบาทครับสหัสเดชะต้นใหญ่นะครับไม่เล็กนะ อ่ะ ต่อมาครับ คุ้มเจ้าหลวงสองร้อยยี่สิบบาทครับคุ้มเจ้าหลวง สองร้อยยี่สิบบาทครับ คุ้มเจ้าหลวง ต่อมาครับ ตากใบสองร้อยบาทครับตากใบ ตากใบสองร้อยบาทนะครับ แล้วก็ต่อมาครับอุปราชลานอง ฟอร์มพุ่ม สองร้อยยี่สิบบาทครับ อุปราชลานองนะครับ ต่อมานะครับกุหลาบแดงสองร้อยบาทนะครับต้นใหญ่มาก ขายสองร้อยพอ นะครับ กุหลาบขาวไปเลย อ่ะ กุหลาบแดงก็ต้องมาคู่กับกุหลาบขาวนะครับสองร้อยบาทเท่ากันเลยนะครับ ต้นใหญ่นะ นะครับขายไม้แบบไซส์ใหญ่มากสามารถนำไปเปลี่ยนสิบเอ็ดนิ้วได้เลยนะนะครับเป็นไม้ไซส์ใหญ่รากเดินดีครับไม่ต้องห่วงนะครับเป็นไม้ที่เปลี่ยนกระถางมาได้โอ้โหหลายเดือนแล้ว นะครับเลี้ยงจนใหญ่แล้วนะ นะครับเรือมาขายนะครับสามารถเปลี่ยนสิบเอ็ดนิ้วได้แล้วแล้วก็ต่อมาครับตระการตาโอ้โหต้นนี้คุ้มสองร้อยห้าสิบ คุ้มมากนะครับ นี่มีห้าหกกิ่งเลยนะ คุ้มมากนะครับตระการตานะครับ สองร้อยห้าสิบบาท ต่อมาครับทรัพย์สมบัตินะครับทรัพย์สมบัตินะครับสองร้อยยี่สิบบาทเนาะต้นนี้เป็นไม้เก่าหน่อย นะครับเก่าลึกด้วยนะครับต้นนี้ทรัพย์สมบัติสองร้อยยี่สิบแล้วกันนะครับไม้หายากอยู่ นะครับ <coughs> มีลูกไม้อะไรก็ ที่มาที่หนัง ต่อมาครับสินสาครครับสินสาครนะครับขอสองร้อยบาทนะครับสินสาคร นะครับ นะแล้วก็พี่ท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปดนะครับพี่หนึ่ง สี่ หกนะครับหก ห้า หก เก้าได้เลยนะครับหรือว่า add ไลน์มาก็ได้นะครับนะส่วนพี่ที่จะมารับที่สวนนะครับก็แจ้งไว้ก่อนก็ได้นะครับไซส์ที่ยกขายนะครับวันนี้เลยนะครับแล้วก็ไซส์แปดนิ้วที่สวนเลยนะครับจะเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับ อ่ะถ้ามารับที่สวนนะต่อมาครับ เขาควางทองสองร้อยยี่สิบครับ ต้นใหญ่นะครับ เขาควางทองสองร้อยยี่สิบบาทนะครับเขาควางทอง ต่อมาครับเจ้าโลกนะครับสองร้อยบาทครับเจ้าโลก เลี้ยงงามมากเลยสีออกชมพูเลยนะ เจ้าโลกครับสองร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับพระรามสี่ตอนนี้ขอร้อยแปดสิบบาทพอ พระรามสี่หนึ่งร้อยแปดสิบบาท นี่นะครับ ต่อมาสุขิลินนะครับสุขิลิน สองร้อยบาทครับสุขิลิน สามารถย้ายไปเปลี่ยนสิบเอ็ดนิ้วได้เลยนะ คุ้มมากนะครับ ตะเบงโชเวตี้ ต่อมาครับปรางทองโหต้นใหญ่มากสีสวยด้วยเอาไปสองร้อยยี่สิบบาทครับ ปรางทอง สองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นครับ ต่อมาครับยอดทอง สองร้อยยี่สิบโหต้นนี้ก็สูง สูงไปไหน ยิ่งสูงยิ่งสวยด้วยนะโหยอดทองของจริงเลยสมชื่อด้วย นะครับสองร้อยยี่สิบบาทนะครับตอนนี้ประมาณ หกเจ็ดสิบเซนได้ต้นนี้ ต่อมาครับไม้เก่าอีกตัวหนึ่งนะครับตาเบกชเวตี้นะครับต้นที่หนึ่งเอ้ยมีต้นเดียวนี่ สองร้อยยี่สิบบาทครับตาเบงชเวตี้นะครับ นี่ นะครับแล้วก็ ต่อมาครับมณีนพรัตน์นะครับ สองร้อยบาทนะครับ แดงแปรด นี่แดงแดงจนจะดำแล้วนะ แล้วก็ต่อมาครับไอยาเลสนะครับ สองร้อยบาทนะครับไอยาเลส นะครับโหหลากหลายสายพันธุ์มากอ่ะมีวันนี้มีไม่ต่ำกว่าห้าสิบสายพันธุ์ได้นะ ที่จะขึ้นวันนี้นะ แต่ส่วนมากนะครับจำนวนไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะครับส่วนมาก นะครับจะเป็นสายพันธุ์เยอะมากกว่านะครับแต่สายพันธุ์ <laughs> นะครับต่อมาครับทุ่งสงครับทุ่งสงสองร้อยบาทครับทุ่งสง ทุ่งสงครับสองร้อยบาทนะครับ แล้วก็ต่อมาครับ ราชประสงค์ครับราชประสงค์สองร้อยยี่สิบบาทครับ ราชประสงค์โหใหญ่นะเนี่ย ไม่เล็กนะครับบอกได้เลยว่าไม่เล็กนะครับ ราชประสงค์สองร้อยยี่สิบบาทครับ ต่อมาครับ มหาราชนะครับ มหาราชสองร้อยบาทครับ มหาราช มหาราชนะครับสองร้อยบาทนะครับ ต่อมามณีรัตนานะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับสองร้อยบาทนะครับมณีรัตนา นะครับ วันนี้โปรนะครับ วันนี้มีโปรนะ ซื้อครบคู่ลดสี่สิบบาทนะครับหนึ่งคู่สี่สิบสองคู่ก็ลดไปแปดสิบเลยนะ ถือว่าลดเยอะมากนะครับ ต่อมาครับมณีรัตนาต้นสองต้นนี้สูงใหญ่กว่านะนี่นะ ต้นสองสองร้อยยี่สิบครับมณีรัตนานะครับ สองร้อยยี่สิบบาทนะครับต้นที่สอง หนึ่งหนึ่งแค่นี้ ต่อมาครับเศรษฐีท่าเสานะครับต้นที่หนึ่งสองร้อยยี่สิบบาทครับ ท่าเสา ต่อมาท่าเสาเศรษฐีท่าเสานะครับต้นสองสองร้อยยี่สิบบาทครับเท่ากันเลยนะครับไซส์เท่ากัน ไม้ใบยาวนะครับกับสีแดงนะครับ เขาจะคล้ายๆราชประสงค์นะ ต่อมาเป็นลิ้นมังกรนะครับต้นที่หนึ่ง สองร้อยบาทลิ้นมังกรนะครับ ต้นที่หนึ่ง สองร้อยบาทนะครับ ต้นที่หนึ่งครับฟอร์มเขาจะแบบค่อนข้างใบเยอะนะครับแล้วก็หนาใบหนานิดนึงนะครับช่วงเรือนนะครับเรือนใหญ่หนานิดนึงนะครับต้นที่หนึ่งนะครับแต่ต้นเขาจะเตี้ยต้นที่สองนะครับ นะ นะต้นที่หนึ่งสองร้อยต้นที่สองขอสองร้อยยี่สิบครับนะต้นที่สองจะสูงกว่าเห็นไหมได้กิ่งเพิ่มอีกสองกิ่งนะ นะครับเห็นไหมกิ่งแขนงแตกมานะครับ ข้างๆเลยสองร้อยยี่สิบนะครับต้นที่สองลิ้นมังกรนะครับ ต่อมาอุ้มซับนะครับอุ้มซับนะครับขอในราคาสองร้อยยี่สิบบาทครับอุ้มซับ นะครับอุ้มซับ ต่อมาครับเพชรรัดหลวงนะครับสองร้อยยี่สิบบาทครับเพชรรัดหลวง นะครับ สองร้อยยี่สิบบาทครับเพชรรัดหลวง ครับ ต่อมาครับเจ้าเงาะนะครับตัวที่หนึ่งสองร้อยบาทครับเจ้าเงาะ เจ้าเงาะนะครับ สองร้อยบาทนะครับเจ้าเงาะ เจ้าเงาะต้นที่สองครับจะสูงกว่านะ สองร้อยยี่สิบบาทครับใหญ่กว่าสูงกว่านะครับต้นที่สอง เจ้าเงาะนะครับ ต่อมาปิ่นแก้วนะครับปิ่นแก้วสองร้อยยี่สิบบาทครับปิ่นแก้ว สวยๆเลยครับปิ่นแก้วสองร้อยยี่สิบบาทนะครับ ต่อมาจอมจักรวาลนะครับตัวที่หนึ่งสองร้อยบาทครับ อ๋อตัวที่สอง ตัวที่หนึ่งครับสองร้อยบาทครับผิดนะอันนี้ตัวที่หนึ่งนะตัวที่หนึ่งสองร้อยบาทครับ นะครับ แล้วก็ ตัวที่สองครับเท่ากันเลยสองร้อยบาทครับ จอมจักรวาลนะผมเมื่อก่อนเป็นไม้ที่ราคาสูงมากต้นหนึ่งเลยนะนะครับแล้วก็แมวด้วยนะเมื่อก่อนราคาค่อนข้างสูง เมื่อก่อนหายาก ต่อมาครับมังกรไฟ สองร้อยห้าสิบ ต้นใหญ่นะ มังกรไฟ มังกรไฟสองร้อยห้าสิบครับ ต่อมาครับ โชคชูชัยนะครับไม้เก่าโชคชูชัยสองร้อยยี่สิบบาทครับโชคชูชัย สองร้อยยี่สิบบาท โชคชูชัยนะครับ ต่อมาพระรามเจ็ดนะครับพระรามเจ็ดสองร้อยยี่สิบบาทครับ พระรามเจ็ดนะครับสองร้อยยี่สิบบาท ต่อมานะครับโชคลาภนะครับโชคลาภ สองร้อยยี่สิบบาทครับ เป็นไม้กัดสีชมพูนะโชคลาภนะครับ สวยนะต้นนี้ ต่อมาครับ ลูกอินเดียแดงนะครับลูกอินเดียแดงนะครับต้นที่หนึ่งนะครับสองร้อยบาท โอ้สูงมากนะครับ เป็นไม้กัดจุดด้วยนะกัดจุดสวยด้วยนะครับ บางใบโคนใบครับมีแฉกครับมีเปียออกมานะเห็นไหม นี่นะครับ นะต้นที่สองครับสองร้อยยี่สิบ ลูกอินเดียแดง สูงเกือบเมตรเลยนะครับ ต่อมาครับต้นนี้เป็นลูกลิงแดงนะครับ สองร้อยยี่สิบต้นนี้ค่อนข้างจะแบบโตช้านิดนึงนะครับเพราะเขาเกิดมาจากลูกไม้เก่านะ นี่ครับลูกพญาลิงแดงนะครับ พญาลิงแดงยังยังโตเร็วกว่าด้วยนะ ต่อมานะครับต้นนี้เป็นลูกสุวรรณมัจฉานะครับ จะค่อนข้างคล้ายๆกันนะครับเห็นไหมใบเขาจะมีแฉก เหมือนสุวรรณมัจฉา สองร้อย บาทถ้วน ลูกสุวรรณมัจฉา ต่อมาครับลูกไม้นะครับตอนนี้เป็นลูกไม้นะครับเบอร์หนึ่ง สองร้อยยี่สิบบาทลูกไม้เบอร์หนึ่ง ตัวนี้จะค่อนข้างเหมือนอำนาจเจริญมากนะครับใบแดงนะครับใหญ่ด้วย ลูกไม้เบอร์สองครับสองร้อยยี่สิบบาทครับ ลูกไม้เบอร์สองต้นใหญ่นะเนี่ย ไม่เล็กเลยนะ ต่อมาครับลูกไม้เบอร์สาม สองร้อยยี่สิบบาทเบอร์สาม เบอร์สี่นะครับ สองร้อยบาทครับเบอร์สี่ เบอร์ห้าสองร้อยยี่สิบครับ เบอร์ห้านะครับ เบอร์ห้ากับเบอร์สี่จะเป็นลูกไม้ต้นเดียวกันนะครับแต่ต้นเบอร์สี่เล็กกว่าหน่อย ต่อมาเบอร์หกครับ สองร้อยบาทเอ้ยสองร้อยยี่สิบเบอร์หก เบอร์เจ็ด สองร้อยยี่สิบลูกไม้ใบพายนะครับสีสวยมาก โตไวนะต้นนี้โตไว สูงเลยนะครับต้นนี้สองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นครับ ก็ต้นสุดท้ายนะครับของวันนี้ครับนี้ดีกว่า ลายพาดกรครับฟอร์มสองกิ่ง นำไปเปลี่ยนใส่สิบเอ็ดนิ้วได้เลยนะครับโตไวแน่นอนครับสำหรับลายพาดกรสองร้อยห้าสิบบาทครับลายพาดกรต้นนี้ นะครับ อ่ะวันนี้นะครับก็มานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับเป็นไม้ไซส์กระถางแปดนิ้วนะครับราคารวมส่งนะครับพร้อมโปรโมชั่นนะครับซื้อหนึ่งคู่นะครับลดสี่สิบบาทนะครับซื้อครบคู่นะครับคือลดสี่สิบบาทนะครับนะแล้วก็พี่ท่านใดที่สนใจ ต้นไหนก็สามารถนะครับทักมาได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปดนะครับพี่หนึ่ง สี่ หกนะครับหก ห้า หก เก้าได้เลยนะครับหรือว่า add ไลน์มาก็ได้นะครับแล้วก็ส่วนวันนี้นะครับพ่อค้าขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ